ยืนยันแล้วอย่าเพิ่งขอวีซ่าเชงเก้น Germany จนกว่าจะมีเที่ยวบินบินเข้าประเทศไทย อันนี้อ๊อฟอยากจะมาเล่าให้ฟังสำหรับเพื่อนๆทีม Germany ที่ยังไม่ได้ขอวีซ่านะ ว่าอ๊อฟยืนยันแล้วว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งขอวีซ่า Germany จนกว่าจะมีเที่ยวบินเข้าประเทศไทย เพราะว่ามีหน่วยกล้าตายของเราเนี่ยเขาได้ไปลองมาแล้ว อ่ะแต่ช้าก่อนอ๊อฟก็มีข้อเสนอแนะในช่วงหลังจากนี้ด้วยนะ ก็ลองฟังกันดู แต่ว่าตรงเนี้ยอ๊อฟจะเล่าให้ฟังก่อน อย่างนี้คือเพื่อนคนนี้ในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งของเราเนี่ย คือตัวเขาเองอ่ะได้เคยผ่านวีซ่าเชงเก้น Germany ไปเยี่ยมเยียนมาแล้วสองรอบ ก็แน่นอนครั้งนี้เป็นครั้งที่สามใช่ไหม เขาก็ยื่นวีซ่าไปตามปกติ มีเอกสารอะไรครบถ้วนเลย ก็ส่งใบการันตีอะไรสีส้มของผู้เชิญไปด้วยแล้วนะ ปรากฏว่าก็คือได้กลับมาเป็นใบปฏิเสธวีซ่า เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึง แต่ทีเนี้ยขอไฮไลท์ไอ้คำนี้ก่อนเลยว่า ตรงนี้คือหน้าเว็บสถานทูตที่เขาบอกแล้วว่าคำร้องวีซ่าเชงเก้นขณะนี้จะยังไม่ได้รับการอนุมัติเนื่องจากสถานการณ์ในช่วงยื่นคำร้องขอวีซ่านั้นยังไม่ปรากฏว่าการเดินทางกลับจะเป็นไปได้ ก็เลยขอแนะนำให้ท่านยื่นคำร้องขอวีซ่าเชงเก้นต่อเมื่อเปิดทำการบินมายังประเทศไทยตามปกติแล้ว คือเขาเอาจริงเขาเคยพูดไปก่อนหน้านี้หลายครั้ง แล้วก็ตอนนี้ก็คือมีหลักฐานมาแล้วไง เราก็เลยเอามาพูดอีกครั้งหนึ่งเพราะเรามีหลักฐาน อันนี้ก็คือที่เพื่อนคนนี้เขาแชร์มานะในกลุ่มของเราก็คือหนังสือแจ้งการปฏิเสธ ซึ่งปกติของที่ Germany เนี่ยจะเป็นภาษาเยอรมันนะ แต่ตอนนี้เขาแปลมาให้ด้วย แต่เขาก็ตกใจนะ เพราะว่ามีเป็นข้อๆตั้งเยอะแน่ นี่อัปเดาเองตอนแรกเขาอาจจะตกใจว่าโอ้โหปฏิเสธนี่เหตุผลเยอะขนาดนี้เลยหรือเปล่าไม่ใช่ มันมีแนบใบภาษาเยอรมันมาอีกอันนึง ก็คืออันนั้นเป็นใบคำแปลไง ก็เนี่ยติ๊กมาที่ข้อสิบสาม ข้อสิบสามก็คือ ข้อสิบสามนี่นี่คือคำแปลมีข้อสงสัยในเจตนาของท่านที่จะเดินทางออกจากกลุ่มประเทศสมาชิกก่อนวีซ่าหมดอายุ ต้องเข้าใจนิดนึงว่าคำปฏิเสธของวีซ่าเชงเก้นเนี่ยส่วนใหญ่นะเขาจะมาเป็นแบบนี้เลย ก็คือมาเป็นข้อๆอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นเหมือนมันเป็นแบบฟอร์มอ่ะ พอเขาจะปฏิเสธอ่ะเขาไม่มานั่งอธิบายเราหรอก คือบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงตามความหมายของมันเป๊ะๆไงใช่ไหมอันนี้คือบอกว่ามีข้อสงสัยในเจตนาของท่านที่จะออกจากประเทศสมาชิกก่อนวีซ่าหมดอายุ มันก็หมายถึงว่าไอเหตุผลที่เอาบอกไปก่อนหน้านี้ว่ายังไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์กลับเข้าประเทศไทยใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยอ๊อฟก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ได้เป็นความผิดของสถานทูตเพราะว่าเราอยากให้เขาเปิดให้ขอวีซ่าเขาก็เปิดแล้ว แต่ว่ามันเกี่ยวกับว่าประเทศของเรายังไม่มีเที่ยวบินพาณิชย์คือเที่ยวบินปกติที่อนุญาตให้บินกลับเข้ามาได้เองคือมันเป็นกฎเกณฑ์ของวีซ่าเชงเก้นอยู่แล้วว่าจะออกวีซ่าให้ต่อเมื่อผู้สมัครสามารถเดินทางกลับมายังประเทศบ้านเกิดได้จริง อ่าคือต่อให้ไม่มีโควิดเนี่ยมันก็มีข้อนี้อยู่แล้วเขาเรียกว่าเถนตรงไงทำตามกฎของฉันอยู่ดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็คือเถนตรงคือเหมือนว่าเขาก็จะเปิดให้เราแต่เขาก็ดูข้อกฎหมายอืมอุ้ยมันมีข้อนี้อยู่ด้วยยังไงเราก็ต้องรักษาข้อนี้เอาไว้ก็คือผู้สมัครจะต้องมีเหตุว่าจะต้องเดินทางกลับมาประเทศคือที่อ๊อฟชอบพูดในวิดีโออื่นว่ามีข้อผูกมัดกับประเทศไทยอ่ะอ่าแต่นี้ในเมื่อมันกลับมาไม่ได้อ่ะเพราะว่าไทยยังปิดกั้นเที่ยวบินอ่ะฉะนั้นก็คือข้อผูกมัดกับประเทศไทยมันก็เลยไม่มีไงเขาก็เลยให้วีซ่าไม่ได้ไง นี่ก็คือที่มาไง ถ้าเกิดเราจะเถียงว่ามันมีสิก็นี่ไงที่เขาติดต่อสถานทูตขอกลับมาหรืออะไรเงี้ย ต้องจะบอกว่าอันนั้นน่ะที่ติดต่อสถานทูตไทยที่ใน Germany เนี่ยมันสามารถกลับมาได้จริงแต่ว่าเที่ยวบินมีน้อยแล้วก็บางคนเขาบอกว่าจองคิวเป็นเดือนเลยนะกว่าจะได้กลับมาเออฉะนั้นมีทางเดียวคือถ้าวีซ่าหมดอายุแล้วต้องไปขอเขาต่อวีซ่าอีกซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่รู้เขาจะให้ต่อหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดคือให้ต่อได้จนถึงสามสิบกันยาคือเป็นการต่อแบบพิเศษเพราะว่ามีโควิดอยู่อะไรเงี้ยแต่หลังจากสามสิบกันยาก็ไม่รู้จะให้ต่อหรือเปล่า อ่าครับทีนี้คืออ๊อฟมีข้อเสนออยู่สองแนวทางคือต้องบอกว่าอ๊อฟทำเพราะว่าอ๊อฟมีความเห็นใจหลายๆคนที่ตอนนี้ยังไปไม่ได้นะแนวทางแรกก็คือสำหรับคนที่ยังไงก็ไปไม่ได้จริงๆหรือว่าแบบโอ้โหอ๊อฟมันพูดซะขนาดนี้ เหมือนเหมือนเหมือนมาไล่แขกยังไงก็ไม่รู้แนวทางแรกนะสำหรับคนที่ไปไม่ได้จริงๆก็คืออยากให้แฟนเขาเข้ามาได้หรือเราอยากจะรอจนกว่าประเทศไทยเขาจะเปิดอะไรเงี้ยฉะนั้นแนวทางนี้คือมาร่วมเรียกร้องกันให้มากยิ่งขึ้นซึ่งก็โอกาสมันก็ลิบหลี่นะแต่ว่ามันก็ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมก็คือตรงนี้คือ Facebook ของกรมการบินพลเรือนซึ่งออฟได้ลงไปในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วซึ่งอธิบายตรงนี้ละเอียดเลยก็คือหน่วยงานนี้แหละที่เป็นหน่วยงานที่กำหนดเลยว่าจะมีเที่ยวบินเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่าคือเป็นคนรับผิดชอบโดยตรงเลยฉะนั้นจะตีใครก็ต้องตีโดยตรงเลยใช่ไหมเนี่ยแหละเจ้านี้เลยก็คือเข้ามาที่ Facebook ของเนี่ยแหละ ซี เอ เอ ที เนี่ย ค้นหาเลย ซี เอ เอ ที Thailand เนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันมีอยู่สองแบบอยากให้เพื่อนๆทำทั้งคู่เลยนะอันแรกเลยก็คือทำแบบสอบถามอันนี้เนี่ยโพสต์เนี่ย ของวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมเขากำลังทำแบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของว่าถ้าจะมีเที่ยวบินกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่ะในระหว่างที่มันยังมีโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่เนี่ยคุณกังวลไหม คุณอยากให้เป็นแบบไหนคือดูจุดประสงค์แล้วเหมือนกับว่าใจจริงเขาก็อยากให้กลับมาบินอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอารมณ์ของคนในประเทศเนี่ยคือเราจะโทษเขาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไงมันอารมณ์คนในประเทศก็คือเขายังกลัวกันอยู่อะไรเงี้ยบางคนก็แบบฟังข่าวทุกวันคือโดนข่าวล้างสมองอ่ะอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัวกันไงคนในประเทศอ่ะฉะนั้นเขาก็ทำแบบสำรวจตรงนี้เพื่อที่จะอะไรก็ไม่รู้นะนี่คือแนวทางแรกคือไปทำแบบสำรวจอันนี้แนะนำว่าให้ตอบไปในแนวทางที่ว่าเราไม่ได้กลัวแล้วเราอยากให้มีเที่ยวบินเข้ามาประมาณนี้อธิบายไปในคลิปนั้นแล้วแหละ แล้วก็อีกอันนึงก็คือนี่ ความคิดเห็นเพิ่งลงมาได้ประมาณเกือบเกือบวันหนึ่งก็มีความคิดเห็นตั้งหนึ่งร้อยเก้าแล้วอะซึ่งแน่นอนพอกดเข้าไปดูแล้วเนี่ยมีแต่คนเรียกร้องให้เปิดเที่ยวบินกลับมาทั้งนั้นฉะนั้นเพื่อนๆไปเกณฑ์คนมาเยอะๆเลยตัวเองก็ด้วยก็คือไปพิมพ์ในนั้นเยอะๆไปช่วยกันตอบในนั้นก็ได้ตอบคนอื่นหรือว่าให้แฟนมาช่วยพิมพ์ด้วยก็ได้เอาเยอะๆเยอะๆให้มันมีเป็นพันเป็นหมื่นเลยก็ได้ <laughs> เป็นไปได้ไหมเวอร์จริงแล้วก็แชร์ไปเยอะๆเลยเนี่ยให้เขาไปทำแบบสอบถามกันเยอะๆมาพิมพ์ตรงนี้กันเยอะๆให้มันเป็นพันเลยหรือให้มันเป็นหมื่นเลยก็ได้เนี่ยแต่เขาจะได้เห็นไงว่ามีคนต้องการเยอะอะไรเงี้ยนี่คือแนวทางนึงซึ่งเราจะเข้าแบบสอบถามนี้แล้วก็ยิง คิว อาร์ ตรงนี้ก็ได้ เอามือถือยิงเลยก็ได้เข้าไปตอบแบบสอบถาม อ่าก็นี่คือแนวทางว่าเรามาร่วมกันเรียกร้องใน Facebook ของกรมการบินพลเรือนหรือว่า ซี เอ เอ ที Thailand ส่วนอีกแนวทางหนึ่งก็คืออันนี้ออฟขึ้นหน้าจอไม่ได้มันเป็นแนวทางที่เหมาะกับคนที่พร้อมเสี่ยงเท่านั้นนะครับ พร้อมเสี่ยง แล้วถ้าจะให้ดีเคยได้วีซ่ามาแล้วก็ยิ่งโอเคแต่ยังไม่เคยได้วีซ่าก็ทำได้นะพร้อมเสี่ยงอันนี้ออฟขอไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นว่าเพื่อนๆไปทำแล้วจะโดนปฏิเสธวีซ่าหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคือออฟขอไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะมันเป็นสิ่งที่ออฟได้คิดขึ้นมาแล้วก็ออฟคิดว่ามันก็มีเหตุมีผลอยู่ถ้าจะลอง ฉะนั้นก็คือถ้าเราจะทำวิธีนี้ต้องเข้าใจความเสี่ยงออฟก็เลยเอามาไว้ตอนท้ายเพราะว่าเผื่อใครฟังมาไม่ถึง <laughs> คือคือสรุปว่าออฟไม่รับผิดชอบนะแต่ออฟคิดขึ้นมาจากความเห็นใจเพราะว่าออฟเองก็ยังไม่ชัวร์ว่าต่อให้เราเรียกร้องไปกับกรมการบินพลเรือนแล้วเขาจะยอมเปิดถ้าเขาจะเปิดนะก็ต้องเป็นกันยาแต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะเลื่อนไปก็ได้เพราะว่าดูอารมณ์คนในประเทศน่ะพอเราคุยกับคนหลายๆคนแล้วแม้กระทั่งคนที่พวกเรารู้จักเองก็ตามเนี่ยนะโอ้เขายัง ยังกลัวกันไม่เปลี่ยนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออก็สำหรับคนที่ใจร้อนนะอยากจะลองเสี่ยงดูจริงๆนะตรงนี้อ๊อฟแนะนำเลย เพราะว่าประโยคเนี่ยเขาบอกว่า เราจะยังออกวีซ่าให้ไม่ได้ถ้าเกิดว่ายังไม่มีเที่ยวบินจาก Germany กลับมาไทยตามปกติใช่ไหม ถ้ายังไม่มีเที่ยวบินจาก Germany หรืออาจจะเขตเชงเก้นด้วยก็ได้คือจากยุโรปทั้งหมดเนี่ยกลับมาไทยตามปกติคุณก็เลยยังจะไม่ให้เราใช่ไหม แล้ว ฟังให้ดีนะถ้าเกิดว่า เราไม่ได้บินกลับจาก Germany หรือว่าเขตเชงเก้นล่ะ เราบินกลับมาจากประเทศอื่นล่ะที่ไม่ได้อยู่ในเชงเก้นน่ะ ประเทศอื่นที่ไม่ได้อยู่ในเชงเก้นน่ะคือเราไปเยอรมนีหรือไปในเชงเก้นก่อน แล้วขากลับอ่ะเราไม่ได้กลับมาประเทศไทยโดยตรงเราไปต่อประเทศอื่นน่ะ แล้วจากประเทศนั้นน่ะเราค่อยกลับมาประเทศไทยอ่ะมันจะยังเกี่ยวข้องกับ Germany อยู่อีกไหมอ่ะใช่ไหมเขาไม่ให้เพราะว่าเราจะกลับมาประเทศไทยถูกไหม อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราจากประเทศไทยเราจะไปที่อื่นแทนล่ะ คือน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะแต่อย่างที่บอกนะออฟไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะมันเป็นไอเดียที่คิดขึ้นมาเฉยๆเพราะว่าในเวลาปกติเนี่ยเราคงไม่แนะนำให้ใครทำแบบนี้หรอกแต่นี่มันเป็นช่วงโควิดซึ่งก็มีคนที่คิดถึงคนที่นั่นแล้วก็มาบ่นกันทุกวันใน Facebook ของเราใช่ไหม อ่าก็เลยเป็นข้อเสนออยากให้ลองก็คือประเทศไหนอ่ะที่มันน่าจะทำแบบนี้ได้ แล้วก็สะดวกหน่อยนึงคือไม่ต้องไปขอวีซ่าด้วย นั่นก็คือเท่าที่อ๊อฟนึกได้เนี่ยก็คือประเทศตุรกี ซึ่งตอนนี้คิดว่าคนไทยน่าจะเข้าได้อยู่ ก็คือคนไทยเข้าตุรกีได้ฟรีวีซ่านะสามสิบวัน คือไม่ต้องขอวีซ่าถ้าไปอยู่ในตุรกีสามสิบวัน วิธีการก็คือ อันนี้ต้องรับความเสี่ยงกันเอาเองนะ ย้ำอีกทีหนึ่ง วิธีการก็คือ เราก็ขอไปแบบเชงเก้น Germany ไปตามปกตินั่นแหละ มีใบการันตี มีจดหมายเชิญ ทำไปตามปกติเหมือนเดิม แต่ว่า เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าในส่วนของหนึ่งก็คือตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินเนี่ยปกติเราก็จะเป็นตั๋วเครื่องบินขอวีซ่านะ ไม่ใช่ตั๋วเครื่องบินของจริงนะ เราจะเป็นตั๋วที่เดินทางไปกลับจากไทยไป Germany แล้ว Germany กลับไทยใช่ไหม ตั๋วแบบ return trip อ่ะ แต่ทีเนี้ยเราจะต้องมีตั๋วเครื่องบินขอวีซ่าทั้งหมด สามอัน อันแรกก็คือจากไทยไป Germany ขาเดียว อันที่สองก็คือจาก Germany ไปตุรกี และอันที่สามก็คือ จากตุรกีกลับมาไทย แต่ทีนี้ให้มันเนียนนิดนึงนะ ก็คือจากไทยไป Germany เนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็อยู่ Germany เก้าสิบวันใช่ไหม อันนี้นับนับให้ดีนะ นับให้ถูก แล้ว พอครบเก้าสิบวันปุ๊บแล้วเนี่ย จาก Germany เนี่ย เราก็ไปตุรกีต่อ ซึ่งเราอาจจะอยู่ในตุรกีสักประมาณ ยี่สิบวัน สิบห้าวัน ยี่สิบวัน เราก็อาจจะอธิบายไป ในจดหมายแนะนำตัวด้วยก็ได้ว่าเราก็มี plan ไปเที่ยวตุรกีต่อกับแฟน ฉะนั้นแฟนเราก็ควรจะส่งไอ้ statement ธนาคารด้วยนะ ปกติผู้เชิญ Germany เขาจะไม่ค่อยยอมส่ง statement ธนาคารนะ เพราะเขาถือว่าเขามีใบเชิญสีส้มแล้วใช่ไหม ก็จะต้องส่งด้วยเพื่อยืนยันว่ามีการเงินที่เพียงพอจะพาไปเที่ยวตุรกีได้อะไรประมาณนี้นะ อันนี้นี่ก็คือเอาคิดเองนะว่าควร แต่ว่าจะส่งหรือไม่ส่งก็แล้วแต่แต่ละคนจะพิจารณา แล้วก็ในทั้งจดหมายแนะนำตัวของเรา แล้วก็จดหมายเชิญ ของผู้เชิญเนี่ย ซึ่งปกติเขาก็ไม่ค่อยยอมส่งอีกอยู่ดีนะ คน Germany เนี่ยไม่ค่อยยอมส่งจดหมายเชิญ ก็อาจจะต้องเขียนไป อย่างของเราก็บอกว่าเออหลังจากที่จบจากเยี่ยมเยียน Germany แล้วเนี่ย เราก็มีแผนว่าจะไปเที่ยวกันต่อที่ตุรกีอีกสักกี่วันดี จะเต็มแม็กหนึ่งเดือนเลยก็ได้อ้าว อย่างเงี้ย ก็คือคำนวณวันกันให้ถูกต้อง อ่า แล้วก็แฟนเองเขาก็อยากจะไปมานานแล้ว หรืออะไรเงี้ย เราเองก็เออ เคยดูวิดีโอมาใน YouTube ก็อยากจะไปหรืออะไรประมาณเนี้ย ก็จะไปเที่ยวกันในตุรกี อ่า แต่ถ้าเกิดจะให้เนียนนะ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ จะทำหรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่ ก็อาจจะต้องมีใบจองโรงแรมของตุรกีไปด้วย อันนี้ อันนี้ชัวร์สุดเลย อ่า ก็สมมุติว่า สมมุติว่าถ้าไม่ใช่สถานการณ์โควิดอ่ะ เป็นสถานการณ์ที่จะไปเที่ยวจริงๆอ่ะ ทำไมเขาถึงจะไม่ให้อ่ะ ถ้าเรามีใบจองโรงแรมด้วยนะ คืออันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่นะ เพราะว่ามันจะยุ่งยากขึ้นอีกเยอะเลย ก็ ก็คงจะเป็นการทุ่มทุนเกินไปหน่อยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือสรุปว่าจะไม่มีก็แล้วแต่ หรือถ้าจะให้เนียนขึ้นก็มีใบจองโรงแรมสำหรับไปกี่วันน่ะ ก็เนี่ย ไปไปเมืองอะไรบ้างจองหลายๆเมืองหน่อยนะ ไม่ได้จองแค่ แค่อิสตันบูลที่เป็นเมืองที่ดังที่สุดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วทีนี้พอจบจากตุรกีกี่วันปุ๊บก็ตั๋วเครื่องบินใบที่สามก็คือจากจากอิสตันบูลกลับมาที่กรุงเทพ ก็คือสรุปว่าจะต้องมีตั๋วเครื่องบินที่ใช้ขอวีซ่านะสามใบ ก็คือจากไทยไป Germany ขาเดียว แล้วก็ Germany ไปอิสตันบูลตุรกีอีกหนึ่งขา แล้วก็เว้นไปอีกกี่วันสามสิบเลยก็ได้อะจากอิสตันบูลกลับมากรุงเทพฉะนั้นมีสามใบแล้วก็จดหมายแนะนำตัวก็จะต้องอธิบายไปสมมุติว่าไม่ใช่ตุรกีก็เป็นประเทศอื่นก็ได้นะแต่ตอนนี้เรานึกไม่ออกเรานึกออกแต่ตุรกีอย่างเดียวแล้วก็จดหมายเชิญก็บอกไปอีกด้วยก็ได้ร่วมกันย้ำเสร็จแล้วก็ส่งหลักฐานการเงินของผู้เชิญเพิ่มไปด้วยเพื่อยืนยันว่ามีการเงินที่เพียงพอ ครับก็จะย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าในเวลาปกติเนี่ยเราคงไม่ได้แนะนำให้ทำแบบนี้นะแต่นี่ก็คือสำหรับคนที่ กล้าเสี่ยงเท่านั้นถ้าเกิดใครที่ยังยังไม่ได้รีบจริงๆอ่ะก็รอไปก่อน รอไปก่อนจนกว่าเขาจะมีให้เปิดให้มีเที่ยวบินเข้าประเทศไทยซึ่งอ๊อฟคิดว่ามันก็น่าจะเร็วที่สุดก็กันยาแต่ว่าอันนี้ไม่ได้ฟันธงนะไม่ได้มีแหล่งข้อมูลอะไรนะแค่ดูจากว่าการบินไทยเขามีตารางการบินที่บินตามปกติในเดือนกันยาเท่านั้นเองถ้าไม่ถ้าไม่มีการเลื่อนนะแต่ถ้าเกิดเลื่อนแบบอารมณ์คนในประเทศยังไม่ค่อยดีหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะเลื่อนไปอีกก็ได้ใครจะไปรู้อันนี้ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ